ครับมาดูวิทยุ cd นะครับ ตัวนี้ของ Philips นะครับ โมเดล เอ แซด สามแปดสอง นะครับ cd ใช้งานได้นะครับ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้ได้รับชัดนะครับ อ่า ตัวปุ่มด้านบนนี้สวิตช์ไมโครสวิตช์เปลี่ยนให้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผมลองเป็น cd Audio ให้ดูก่อนนะครับ หน้าจอขึ้นนะครับ กดเลือกเพลงได้นะครับ แล้วก็ กดหยุดกดเล่นได้ปกติเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิทยุดีกว่านะครับ
โค้ชพาเลทครับโทมัสเฟรงค์อูจะรอดไหมนี่
เออผมนะ
อืม
เปลี่ยนโค้ชทั้งทีเนี่ยผมคุยกับไอ้ไอ้เจ้าจานแชมป์อ่ะ
เอฟ เอ็มนะครับ
อืม
เขาก็ไม่อยากได้โทมัสเฟงนะเขาบอกถ้าอยากเอาโทมัสเฟงนะเขาเขาเอา
อ่าฮะ
เสา
อันนาแอนเหมือนเดิมดีกว่า
อ่าฮะ
แต่จริงการ์ดเนอร์น่าสนใจนะ
อ่าฮะ
อืม
เสาชักได้ปกตินะครับ
อ่าแม่พี่หงที่เมื่อวานพี่มนเข้าไม่เห็นโทรมาเลยนะ
นี่คือร้าน
ไม่เกิดขึ้น รู้ว่าคนเราถ้าไม่รู้อย่าง
เวลาสุดพิเศษที่เรโนเซเว่นเปิดโอกาส
ไม่ใช่
ถูกเล่าขานในรูปแบบ
ปตทสผ
โอ้ย
ไปสำคัญนะคะ
โอเทคพี่เพชรให้เต็มที่
รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านที่
ไม่อาจขับ
แต่ พูดได้เท่านั้น
With your hand.
ก็ชัดดีนะครับ เอฟ เอ็ม ดู เอ เอ็ม บ้างนะครับ
จนใจลง
ดอกเบี้ยนี่มาจากระบบยิวนั่นเองนะครับ
เรือกองทัพอากาศจากนี้ไปจะเป็นการถ่ายทอดข่าวจากสถานีวิทยุ
ศูนย์แพทย์จังหวัด
เรามี
ด้วยแนวคิดใหม่ออกกำลัง
วิทยุกองบัญชาการกองทัพไทย
ก็ประมาณนี้นะครับ เอ เอ็ม ก็ใช้งานปกตินะครับ เสาวิทยุชักได้นะครับ ปกติเสาไม่ใช่ของเดิมนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับตัวนี้